ว่ายน้ำไวมาก โอ้โห
เมื่อกี้นี้จริงๆเหลืออีกทีเดียวจะตายจริงๆนะครับพี่หนม
ค่ะ
แต่ว่ายังสามารถตัวรอดมาได้ครับทางด้านตัวของคุณซี
ไม่ธรรมดานะคะ ความพลิ้วไหวของเขา
ครับแต่ว่าข้างล่างนี่เขาตีป้อมกันจะแตกแล้วนะครับปกติป้อมของ ROV เนี่ยกว่าจะตีได้มันต้องประมาณ4 นาทีเป็นต้นไปนะ
เขาผนึกกำลังนะคะ ป้อมล่างเนี่ย
ครับ อันนี้ก็อารมณ์เหมือนแบบต่อก่อนเพื่อที่จะรอพังทลายป้อมในภายหลัง
เขาบอกว่าติดเล็บเจลฮะ
พี่ซีพูดได้นะพี่ซีพูดได้นะอุ้ยแต่ว่าโดนยิงอยู่เฮ้ยเขามีโดเรียด้วยเนี่ย
ใช่แล้ว
โดเรียของฝั่งแฟนคลับ04นะครับไม่รู้ว่าเป็นร่างอวตารของใครหรือเปล่า
มีใส่ skin ด้วย
แล้วยกมาตรงนี้ต่ออีกหนึ่งทีรูดใส่ไปทำให้แฟนคลับ03เจ็บมากๆเอดีต้องถอยออกมาก่อนแต่ว่าคุณซีมุดมาแล้วมุดน้ำมาแล้วหนุ่มหล่อกำยำกล้ามใหญ่ของเราหนุ่มหล่อกำยำกล้ามใหญ่ของเราจะเข้าไปเอามาตรงนี้แต่หายไปหนึ่งตัวแล้วจะไปต่อโอ้โหไม่ไหวครับเจอทางด้านตัวของเทวนายิงตายไปก่อนเลย
เขาบอกว่าพี่ฆ่าหนู
ว่าไงครับพี่ซี จังหวะนี้เป็นไงจังหวะนี้เป็นไงครับ
จังหวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะพี่จีคะ
เราแลกกันไงแลกแค่ตัวแรกพอ
อ๋อ เราก็ไปแลกกันในป้อมเขาซะด้วย
ไม่ผมกำลังคิดอยู่เล่นยังไง
<laughs> เมื่อกี้เหตุมันชุลมุนนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากนะคะเอามาต่อกันด้านบนค่ะ
ครับ ส่วนข้างบนนี่เขาก็ตีกันไปนะจังหวะนี้ทางหน้าตัวนาคอสขยับมาเก็บมังกรนะครับมีเตียวเซียนเนี่ยเข้าไปแย่งวางทางหน้าตัวของพิศาก่อนแต่ว่านาคอสยังถอยออกมาได้โดยได้มังกรมาด้วยครับ ก็ถือว่าคุมเลนกลางได้เป็นอย่างดีครับพี่หนุ่มสำหรับตัวเตียวเซียนที่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครโปรดของพี่ซีเหมือนกันด้วยครับ
เฮ้ย ใช่ค่ะ แล้วแฟนคลับนี่ก็เล่นได้ดีมากนะคะ เมื่อกี้แช่แม่นมากนะคะ เล่น
อุ้ยแต่ว่าตายมีคนตายแต่ว่าข้างบนเขาก็ตีกันอยู่ข้างบนเขาตีกันอยู่แต่ว่ามีฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมมาชอบคุณงับอัลติเมทผลักกลับเข้ามาแล้วผลักอีกหนึ่งทีโอ้โหนี่มันระดับเทพนี่มันระดับเทพโอ้โห reset cooldown skill มาแล้วไถเข้ามาต่อแล้วสะบัดเข้ามาเก็บทางด้านตัวนี้ตอนนี้ก็หายไปเหมือนกันแล้วเหลือแค่ทางด้านตัวกริซี่คนเดียวกริซี่เปิด
ใส่นัว มาต่อค่ะ งับต่อ
ultimate มาเปิด ultimate มาแต่ว่าซีพึ่งไม่สนใจซีพึ่งจะมุดไปต่อแต่ว่ามันโดน damage ได้ด้วยทั้งที่อยู่ใต้ทะเลอะไรครับ
โอ้โหว่ายน้ำมาแบบ
แต่ป้อมนี้น่าจะเป็นของฉันแน่ๆล่ะพี่ซีบอกพี่ซีมุดไปไหนพี่ซีกลับไปตีป้อมพี่อ๋อพี่ซีไปกลาง
4x100นะคะเมื่อกี้ พี่ซีบอกว่าเอากันกลางก่อนกลางสำคัญ
พี่ซีไปกลาง พี่ซีไปกลางแล้วกระโดดขึ้นมา
อุ้ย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 ใครจะเป็นหมาโนหนึ่งใครจะ
เกี่ยวสองที
นั่นไงพี่ซีพูดค่ะโอ้โหนาคอสก็นาคอสเถอะใครจะมาพี่ไหวเท่าผมไม่มีอีกแล้วนะครับ
อุ้ยแต่ว่าตัวมันกระโดดขึ้นไปแล้วมันเคลื่อนที่ค่อนข้างไกลเลยนะครับไกลมากๆแล้วก็จังหวะที่สะบัด
โอ้
skill 2นี่ก็ถือว่าจ่าย damage ได้ดีมากครับมุดไปแล้วคือไม่เดินปกติแล้วครับตอนนี้พี่ซีไม่ว่าจะทำอะไรก็มุดน้ำอย่างเดียวครับ ดำน้ำเก่งเหลือเกิน
มุดน้ำนะคะ มา
คนเราปกติดำน้ำได้ประมาณ 2 นาทีนะแต่วันนี้พี่ซีดำไปเลย20
เก็บ objective กันก่อน ค่ะ
นาทีนะฮะ
<laughs> อยู่ในน้ำไง
ครับ
อยู่ในน้ำ
ไม่พี่หนุ่มเขากล้ามใหญ่ไงเขาเล่นกล้ามอกกล้ามไหล่มาเขาก็ดำน้ำได้นานนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดผมเล่นอะไรเยอะไปขออภัยแฟนคลับด้วยครับ โอเคครับทางด้านฝั่งของตัวเอมิลี่กับมอทอก็ยังตีกัน100 ปีเหมือนเดิมครับ
<laughs> offlane เขาก็ยังเหงาๆแบบเนี้ยนะเขาก็จะแบบ มา
อุ้ยแล้วฉลามได้กินเลือดไปแล้วบุ๋ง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 
สักนิดนึงนะคะ ได้กินเลือดอุ้ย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 พูดขนาดนี้แล้วรู้ตัวหรือยังอุ้ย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 
บุ๋ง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 แล้วเจอขึ้นมาตรงนี้สะบัดเข้าไปก่อนกด
มาใส่สามค่ะ
skill 2 ultimate ผลักกลับมา
โอ้โห
แล้วฟันต่ออีกหนึ่งทีอันนี้น่าจะไปก่อนแต่ว่าในจังหวะตรงนั้นนี่วง skill มันเยอะแยะเหลือเกินทางด้านตัวซีพึ่งขยับเข้าไปแล้วเก็บเทวดาได้เหลือทางด้านนาคอสเหลือทางด้านนาคอสพี่ซีบุ๋งบุ๋งไปอีกพี่ซีบุ๋ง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 ไปบุ๋ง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 สะบัดสะบัดโอ้โหแต่ว่านาคอสไวเกินไปครับก็เลยยังไม่สามารถจับได้ครับตรงนี้
ฉลามมันฉลาม โอ้ โอ้โหพริ้วไหวมากจริงๆนะคะ
เจอ skill บุ๋งบุ๋งเข้าไปนี่กลายเป็นว่าฝั่งของทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่แทบไปไม่เป็นเลยครับพี่หนม
บุ๋งบุ๋ง เรียกได้ว่า
ขอบคุณเครื่องดื่มจากทีมงานด้วยนะครับ
นักว่ายน้ำเยาวชนนะคะ
ครับพี่หนมครับ เจอกับนาคอสยังดวลกันต่อซีพฤกษ์แต่ว่าซีพฤกษ์ขอเก็บ red buff ตรงนี้ถือว่าเป็นการขโมย red buff ของฝั่งตรงข้ามด้วยเขาจะไม่ให้ก็ตายไปเลยแล้วกันบุ้ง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 จะเข้าไปจ่าย
เอามาสิมาสิมาสิ
skill 2แล้วยังจ่ายได้
แต่ว่า 3-1
ultimate ได้ไหมโอ้โหสุดท้ายไม่ไหวครับโอ้โหซีพฤกษ์ครับนี่ให้ดูศพเลยให้ดูศพ
เหมือนเชียร์มวยกันมาก
เมื่อกี้ที่ 3-1 นะคะ เป็นแนวหน้าไงแนวหน้า
นี่เลย โอ้โหเขาดวลกันมาเรื่อยนะตรงนี้มาต่อตรงนี้มาต่อนาคอสขยับเข้ามาแล้วสะบัดใส่ต่ออีกหนึ่งทีแต่ว่าก็ยังเก็บใครไม่ได้เลยครับ
เมื่อกี้เป็นแนวหน้า
เมื่อกี้นี่ถือว่าเป็น1-3ออกแต่ว่าทางด้านเทวนายังไปยิงเก็บเอมิลี่ได้อยู่ความได้เปรียบของฝั่งศัตรูที่รอจ้องสังหารพี่ซีเริ่มได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆกับ red team นะพี่หนม
นี่เป็นครั้งแรกจริงหรือเปล่าคะเขาเล่นได้แบบดีมากเลยนะคะ
จริง
โอ้นี่แบบเล่นครั้งแรกเลยนะคะ
พี่ซีสารภาพมาพี่ซีไปแอบซ้อมมาก่อนหรือเปล่า
แอบไปเล่นกับ GM ส่งมาให้ ID ให้ลองเล่นก่อนหรือเปล่า
มีหรือเปล่า มีซ้อมหรือเปล่าพี่ซีบอกไม่สนใจแล้ว
มุดน้ำแบบชุบชับชุบชับขนาดนี้
ขอจริงจังกับการเล่นตัวนี้ครับซึ่งทุกคนที่ได้เห็นก็น่าจะเห็นแล้ววันสนุกสนานขนาดไหนแล้วบุ้ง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 เข้าไปสะบัด skill 2 เก็บได้ skill 2อีกหนึ่งที
มาแล้วมาแล้ว ไม่รอดค่ะ
skill 2อีกหนึ่งที ultimate อยู่ไหน ultimate อยู่ไหนพากลับมาแล้วอย่างฟื้นฟูเลือดฟื้นฟูเลือดแล้วเก็บได้ครับโอ้โหเป็น triple kill ของบิลโลจากซีพฤกษ์ครับจังหวะนี้
โอ้โหเก็บ3ค่ะ ไม่ธรรมดา
คนเดียวก็เสียวได้ครับในจังหวะนี้เพราะว่ามันฟื้นฟูเลือดด้วยกับ skill ที่2ครับ โอ้ตัวมันเก่งอยู่เนี่ย
ฉลามมันชอบน้ำขุ่นนะครับจะมาเล่นแถวแม่น้ำก็ต้องเอาระวังตัวหน่อย
ไปต่อไปต่อแล้วบุ๋ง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 ไปต่อไปต่อตรงนี้เอมิลี่ดัน wave เข้าเดี๋ยวพี่ซีจัดการให้
เหมือนเรา spoil ไว้นะบุ๋งบุ๋งมาให้เขารู้ตัวถอยเข้าป้อมเลยนะ
นี่เขาเข้าป้อมไปแล้วแต่ไม่เป็นไรป้อมเลือดเหลือแค่นั้นพี่ซีเอาเลยพี่ทำได้อยู่พี่ซีทำได้อยู่แล้วเข้าไปตรงนี้ใช้ ultimate ก่อนอาจจะไม่โดนแต่ว่าเกี่ยวด้วย skill 2แล้วหายไปเลย ครับเป็นเอมิลี่เป็นคนสังหารก็จริงแต่ว่าเป็นการเปิดจังหวะจากทางด้านตัวพี่ซีในขณะเดียวกันทีม blue team ฝั่งพี่ซีเนี่ยก็เจอ red team สังหารไป1คนเหมือนกัน2คนครับ
เปิดได้สวยค่ะ
ตัวแฟนคลับ 01แล้วก็แฟนคลับ03ที่ตายไปครับพี่หนุ่ม
ค่ะ เปิดได้สวยมากเมื่อกี้นะคะ
แล้วตรงนี้จะแย่งทางด้านตัว God Slayer กันพี่ซีอย่ายอมพี่ซีอย่ายอมไปบุ๋มไปพี่บุ๋มไป ส่งทางด้านตัวเอมิลี่ไปโซนครับเอมิลี่ไปโซนอยู่เอมิลี่ไปโซนอยู่แล้วพี่ซีตี dark พี่ซีตี dark เอมิลี่จะตายแล้วไปแล้วไปแล้วอีพึ่งไปแล้วไปแล้วแล้วไปตรงนั้นเก็บไปสองเก็บไปสองเอาอีกตัวนึงพี่ซีพี่ซีถอยพี่ซีเอามันพี่ซีเอามันโอเคถอยมาก่อนเริ่มไม่มี เริ่มไม่มีเริ่มไม่มีแล้ววกกลับมาเก็บทางด้านตัว Dark Slayer ครับไม่ยอมให้นาคอส
ดอเรียบอกเมื่อไหร่จะมาช่วยตีนะฮะหายไปไหนหายไปไหน
คือตอนนี้พี่หนุ่มไม่รู้ว่าเป็นพี่ซีเก่ง หรือว่าเป็นบิลโลเก่งนะฮะฮีโร่นะตอนนี้นะครับ
เก่งทั้งคู่ค่ะพอรวมร่างกันนะคะ
ฝีมือของพี่ซีนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ไม่ธรรมดาใครบอกว่าครั้งแรกนี่ไม่อยากจะเชื่อเหลือจะเชื่อ
อันนี้ที่บิลโลตาแรกนะ
เออ
กระสู้ score kill ไปเท่าไหร่แล้วกระสู้ไป6ตัวแล้วครับ
โอ้โหแสดงว่าถ้าใครที่ได้ฮีโร่ตัวนี้ไปครอบครองนี่สนุกอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ว่าฝั่งนี้ครับฝั่ง blue team ฝั่งแฟนคลับกำลังจะขึ้นบ้านกำลังจะขึ้นบ้านแต่ว่าลึกเกินไปก็เจอเทวดายิงไปก่อนดอเรียต้อง flicker ถอยมาเหมือนกันยังมีทางด้านตัวเดียวเส้นที่ไปสังหารได้แต่ว่ายังมีซีพฤกษ์บุ๋มบุ๋มมาแล้วครับ บอกแล้วไม่เดินธรรมดา
บุ๋มบุ๋มมาแล้ว
แล้วเห็นเหยื่อเห็นเหยื่อเห็นเหยื่อแล้ว
เหยื่อตัวเล็กตัวเล็กเหยื่อตัวเล็ก
บุ๋ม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  ยังไม่ต่อยังไปต่อแล้วบุ๋มขึ้นแล้วบุ๋มขึ้นสะบัดเบาหัวแล้วเก็บสามอีกแล้วตีเพิ่มก่อนจะตายลงไปครับยังสังหารอีก3ตัวแล้วสร้างความได้เปรียบให้กับทีมอย่างมหาศาลเลยครับ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้เกมนำมากๆแล้วนะคะ
จะขึ้นบ้านต่ออีกหนึ่งทีแล้ว tower โดนตีพังทลายไปตอนนี้นี่กลายว่าทางด้านฝั่งของตัวซีพฤกษ์ครับก็สามารถเก็บ tower ไปได้ที่ทั้งหมด8 tower แล้วเหลือแค่ tower เดียวเท่านั้นที่จะปล่อย super creep ออกมาครับพี่หนุ่ม
เกมนำสุดๆไปเลยค่ะเรียกได้ว่าจังหวะทำเกมของคุณซีพฤกษ์นี่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เสียสละชีพไปเมื่อสักครู่นี้แต่ก็เป็นเสียสละที่ทำให้ทีมได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าเราได้ป้องกันมาเพียบเลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวศพพี่ซีจะหายไปครับฟึ๊บ ปึ๊บนี่กลับมาอยู่นี้ ฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมก็ไปตีมังกรอยู่นะครับ นี่ฮะ เข้ามาแล้วเก็บมังกรได้ก็ถือว่าสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้เหมือนกันครับ
โอ้โหจะบอกว่าคนในทีมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่
น้องๆเล่นกันแบบเก่งมากๆเลยรู้จังหวะรู้ตำแหน่งตัวเองได้อย่างดีจริงๆค่ะ
ถือว่าทีมฝั่งพี่ซีพฤกษ์เนี่ยเขาหาจังหวะเก็บได้ดีจริงๆครับแต่ว่าฝั่งที่อยู่ตรงข้ามพี่ซีเนี่ยผมแนะนำนะไม่ต้องสนใจอะไรฆ่าพี่ซีอย่างเดียวเอาความสะใจเราจะแพ้จะชนะมันไม่ได้มีรางวัลอะไรอยู่แล้วเนี่ยพี่ซีอยู่ตรงกลางเนี่ยไปเลยลูกไปเลยลูก ไปเลยไปเลย
บ่อยๆนะคะ
อย่าให้เขาบุ๋มบุ๋มอย่าให้เขาบุ๋มบุ๋มอย่าให้เขาบุ๋มบุ๋มแล้วเขาขยับมาแล้วเอาพี่ซีเอาพี่ซีคนเดียว โอเคยังเคลียร์ wave ได้อยู่ครับ
wave ล่างค่ะ
เรากันป้อมตรงนี้กันไม่ได้ด้วยมีคนไปตีป้อมแล้วกลายเป็นการปล่อย
เอาละค่ะ
super creep ออกมาตรงกลางครับ
แล้วเขาจะจบบ้านเลยหรือเปล่านะคะ
มีโอกาสมีโอกาส
เพราะว่าคีปดัน3ทางมาแล้วค่ะ
แล้วสะบัดเข้าไปแล้วสีพึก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 จะไปก่อนไปก่อนตรงนี้แล้วยังพยายามไปกลับบ้านอยู่พยายามกลับบ้านอยู่กลับบ้านอยู่แต่ว่า
โอ้โห
wave เข้าไม่มีใครตีกันอาจจะกันได้แต่ว่าปีศาจของเตลเซ่มันแรงเหลือเกินครับตรงนี้ฝั่งของ red team ยังกันไว้ได้ครับในขณะที่ซีพฤกต้องรออีก30 วินาทีถึงจะกลับมาเกิดใหม่ครับ เล่นที่ wave เล่นที่ wave อุ้ยนาคอแรงนาคอแรงแต่มีคนแรงกว่ามีคนแรงกว่าเป็นหน้าตัวเทวนะเทวนะยืนซอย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 แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีใครตายลงไปอันนี้พยายามจะตีขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่า damage ก็ยังไม่พอครับยังมีตัว wave ใหญ่มาอยู่แต่ว่าอย่าเพิ่งจบนะรอพี่ซีเพิ่งเกิดก่อนให้พี่ซีเพิ่งตามไปช่วยจบด้วย
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบรอพร้อมๆกันรอพร้อมๆกัน จะได้ภาพที่สวยงามนะ
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบรอพี่ซีก่อนรอพี่ซีก่อน
รอได้เหรอได้เหรอ
พี่ซี run พี่ run run ฮะวิ่งครับวิ่งครับพี่ซี
พี่ซีบอก
ทุกคนรอพี่ซีไปจบบ้านอยู่พี่ซี
ยังง่วงอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครูดาวอยู่โอเคมาแล้วค่ะ
โอเคไปแล้วบุ๋ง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 
บุ๋ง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 มาแล้วค่ะว่ายน้ำไปเลยค่ะตอนนี้
เขาเหมือนมีแบบอะไรวนอยู่รอบๆด้วยนะเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ปลาทอง
skill สวยมากเลยนะคะ
เป็นฮีโร่ที่แบบลักษณะการเข้าทำเท่มากเลยครับคือ
มันมีความวิบวับเหมือนแบบนาคอสเหมือนกันนะ
ใช่ใช่คือถ้าเกิดเจอใน rank อะพี่หนุ่มผมว่าเราไม่น่ารอดกันนะ
จริง
กับฮีโร่ตัวนี้อาตมาแล้วครับพี่ซีพึกเขาดำน้ำมาแล้วเขาดำมาตั้งแต่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนนี้มาโผล่เอเชียแล้ว มาถึงอ่าวไทย
อ่าวไทยแล้วค่ะ
มาถึงอ่าวไทย
แล้วก็มาเล่นน้ำอยู่กับน้องดอเรียนะคะตอนนี้
อุ้ยมีการ warp ด้วยมีการ warp
ว่ายน้ำกันอยู่
มีการ warp โอเค wave เข้าแล้วไปเลยไปเลยทุกคนไปลุยถ้าเกิดช้าก็จะโดนเคลียร์ wave หมด หมดแล้วหรือเปล่าพี่ซีไปแล้วโอ้โหพี่ซีหายกลางวงอีกแล้ว
โอ้โห เป็นเหยื่ออารมณ์อีกแล้ว พี่ซีเป็นเหยื่ออารมณ์มาก
เฮ้ยแต่เพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่
โอ้
คือเมื่อกี้ที่ปล่อย
ไม่มีใครยอมเข้าเลยอะ
wave ลึกไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องกระชับกว่านี้แต่ว่ามีคนกำลังจะตายเอาละสิ
เอาละค่ะ
และจังหวะที่ไปรอพี่ซีกัน red team บอกฉันก็ไม่รอด้วยหรอกนะฉันจะพลิกเกมให้ได้
จังหวะนี้ จะพลิกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวละครเหลือกันอยู่2ตัวละครค่ะ
น่าสนใจครับนี่พี่ซีนอนตายอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> พี่ซีบอกว่าเปิดแล้วไม่มีใครตามเลยเมื่อ้กี้โอ้
โอ เปิดแล้วตามกันด้วยเปิดแล้วตามกันด้วยเดี๋ยวผมดูจังหวะเรียง creep ให้นะครับ
ผมนี่ก็เข้าไปงับเลยคุณไม่ตามเลยนะพี่ซีบอกเมื่อกี้
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวรอพี่ซีตรงนี้อย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์ปล่อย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 แค่ต่อแค่ต่อ
<laughs>
ให้ตรงกลางกับข้างล่างมันเท่ากันให้ตรงกลางข้างล่างมันเท่ากันข้างบนรับได้ไหมข้างบนรับได้ไหม เอายิงเลยยิงเลยยิงยิงยิงแตกแตกชัวร์โอเคเรียบร้อย
โอ้เป็นฝั่งที่ทางเรดทีมกลับมาได้เปรียบบ้างเล็กน้อยค่ะ
ข้างบนครับขยับเข้ามารับ ตัวของเกม ROV เนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของการขึ้นบ้านเนี่ยควรจะต้องรอให้ wave มันทำใกล้ๆกันแล้วเท่ากันนะครับ นะตรงนี้นี่ถือว่าพยายามเลี้ยงไปตาม wave กลางได้นะเพราะว่า wave กลางกับ wave บนเนี่ยเท่ากันอยู่ก็จะเป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็สับสนจะไปกันทางไหนไม่รู้นะครับ
ทางฝั่ง red team บอกทำไมถึงไกด์แต่ทางฝั่ง blue team คะพี่ไบร์ท
Blue team ฝั่งพี่ซี โอเคตรงกลางตรงกลางตรงกลางปล่อยไปครับเดี๋ยวรอเล่นข้างบนเดี๋ยวรอเล่นข้างบน แต่ข้างบนก็น่าจะต้องปล่อยแล้วหรือเปล่าเอาไปเลยอยากบวกก็บวกเลยทุกคนเราไปจบเกมนี้กันดีกว่าระหว่างปีศาจแช่ไปเราได้ไปก่อนหนึ่งได้ไปก่อนหนึ่งพี่ซีไหลเข้าไปได้ไหมมีเทวดาที่ยิงอยู่แต่ว่ามีแล้วได้พี่ซีที่ตามเข้าไปสมัครแล้วบูบูบูตรงนี้เอาได้เก็บได้รายการเป็นเอครับเป็นเอแบบนี้เดี๋ยวรอ wave เดี๋ยวรอ wave กลางเดี๋ยวรอ wave กลางพี่ซีอย่าแทงพี่ซีอย่าแทงเดี๋ยวตายพี่โอเคพี่ซีอุ้ยพี่ซีมุดพี่ซีมันโดน
ไม่รอแล้ว
damage อยู่ดีถอยออกมาถอยออกมา
ป้อมมาแล้วพี่โอ้ แทงป้อมเลยนะคะ
แล้วจบเกมครับตรงนี้เป็นชัยชนะของเซพลัสไป
สุดยอดมากๆเลยนะคะโอ้เมื่อกี้เขาแข็งแกร่งเขาไปแทงป้อมแทนเลยไม่รอแล้วคีป แบบว่าสู้ไหวมาตามพี่มาเลยน้อง แทงป้อมเลยทีเดียวนะคะ
แต่ตัวมันต้องบอกว่าแทงป้อมไม่ได้นะคือมันแทงได้นิดนึง
เขาบอกว่าตัวขี้โกงมาก
นะครับเพราะว่ามันโดนป้อมยิงก็ยังได้อยู่ดีนะครับ
ติดเล็บเจลด้วยพี่ก็ติดเล็บเจลเหมือนกัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มไปคุยกับพี่ซีนิดนึงเกมแรกที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อไม่ใช่
และขอเสียงปรบมือให้แก่ผู้ชนะของเราค่ะทีมของพี่ซีพฤกษ์ค่ะ
เก่งแล้วเล่นกันขำๆ
<laughs>